สวัสดีครับ วันนี้รายการเก่ง ชวนคุย หาเรื่องมาคุยกันด้วยเรื่องของพระปิดตานะครับ ความเป็นมาของพระปิดตา พระปิดตาคือพระพุทธรูปขนาดเล็ก หรือพระเครื่องลักษณะขององค์พระ ท่านเป็นการยกพระหัตถ์ ปิดพระพักตร์ ปิดตารวมหูจมูกปาก ปิดตามี3ประเภทคือปิดตาชนิดนั่งยอง ปิดตาชนิด นั่งขัดสมาธิ ยกหัตถ์ปิดทวารทั้ง9และพระปิดตาชนิดปิดนั่งขัดสมาธิยกหัตถ์ทั้งสอง ขึ้นปิดพระพักตร์เว้นส่วนอื่น พระปิดตาที่โด่งดังคือพระปิดตากุท้ายย่าน จังหวัดชัยนาท หรือวัดทับย่าน พระปิดตาแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลีพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระปิดตาวัดทับ วัดทอง พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ พระปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพระปิดตาเนื้อผงคุกลักห้าเสือชลบุรี หลวงปู่แก้วหลวงปู่เจียม หลวงปู่คีบหลวงปู่โตหลวงปู่ภูพระปิดตาหลวงปู่เฮียงวัดป่าหลวงปู่ภูวัดต้นสนเป็นต้น ประวัติความเป็น มาของอัครสาวกองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระควัมปติ หรือพระมหากจายนะ แสดงออกถึงนัยยะแห่งธรรม และผู้ศรัทธาเชื่อกันว่าสามารถดลบันดาลโชคลาภเงินทอง มีกินมีใช้สมบูรณ์พูนสุข ส่วนที่มีการปิดทวารทั้ง9ปิดตาหูจมูกปากและก้น ที่เรียกว่ามหาอุดเป็นอุปเทศหมายถึงตอนที่พระควัมปติ ท่านกำลังเข้านิโรธสมบัติ ทวารทั้ง9จะปิดสนิท ไม่ยินดียินร้ายกับกิเลสทั้งหลาย เป็นความดับสนิทของอักสาวะ กิเลสต่างๆ ที่ไม่อาจจะมาแผ่วพานได้เลย อันเป็นการป้องกันสรรพภัยทั้งหลายทั้งปวง ต้นกำเนิดของการสร้างพระปิดตาเชื่อว่าคติสร้างพระเครื่องของเขมร เผยแพร่เข้าสู่ สร้าง พระเครื่องไทยพระปิดตาในยุคแรกเป็นเนื้อโลหะได้แก่พระปิดตากุทายาท อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท ต่อมาจึง มีการสร้างพระปิดตาเนื้อผงคุกลักและพระปิดตาอื่นๆเช่นพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันชลบุรี จนได้รับความนิยมแพร่หลาย ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เช่นพระ ปิดตาวัดพับวัดราชสิทธิธาราม เป็นพระปิดตาวัดหนังพระปิดตาวัดทองพระปิดตาหลวงปู่สุข พระปิดตาแร่บางไผ่และพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเป็นต้น ประเภทพระปิดตาชนิดนั้นนั่งยองหรือพระปิดตามหาอุดและพิมพ์พระนั่งยองพระปิดตาทวารทั้ง9มีพุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดป้องกันภัยอันตรายต่างๆ พระปิดตาชนิดพระปิดตานั่งขัดสมาธิยกพระหัตถ์ปิดทวารทั้ง9มีพุทธคุณทางด้านป้องกันพันตรายต่างๆ พระปิดตาขัดนั่งสมาธิยกหัตถ์ทั้งสองข้างขึ้นพระพักตร์ เว้นส่วนอื่นเป็นเมตตามหานิยมและลาภผล ส่วนทางด้านการด้านปลุกเสก สมัยก่อน ยุคโบราณกาล จะใช้การปลุกเสก เช่น รากพุทธซ้อน หรือรากไม้ ที่หันไปทางทิศตะวันออก ให้แกะเป็นรูปพระควัมปติหรือพระปิดตา เวลาแกะก็ให้ว่าคาถา บรรจุธาตุทั้งสี่ เมื่อแกะเสร็จแล้ว นำมาแช่ น้ำมันหอม หรือในบาตรน้ำมนต์ ปลุกเสกจนลุกนั่งได้ หรือกระโดดออกจากบาตร ถือว่าสำเร็จ และมีอุปเทศในการสร้างการเสกอีกหลายคณาจารย์ เช่นปิดตาเนื้อผงคุกลัก จะใช้ผงทั้งห้า หรือเป็นผงทางด้านมหาเสน่ห์เช่นผงอิทิเจ หรือผงตามสูตรของสำนักนั้นๆ นำมา ปั้นผสมหรือกดพิมพ์ และนำมาปลุกเสก เช่นเดียวกับตำราแรกที่เล่ามา และยังมีอีกหลาย สำนัก ที่โด่งดัง จึงฝากไว้เพียงเท่านี้ สำหรับพระปิดตา อย่าลืมกด หัวใจให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ